สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษาบริการกับสมจิต สมประเสริฐกับสมเด็จวัดระฆังยุคต้นครับ ทำไมวันนี้ผมจึงเอาสมเด็จวัดระฆังยุคต้นมาเพื่อนรับชมกันนะครับ วันนี้เรามาในมาตรการขยายเนื้อพระนะครับ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆรับชมกันว่าสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ย มวลสารเขาเป็นยังไงนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาดูกันครับว่า สมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ยมวลสารก็เป็นยังไงนะครับ แต่ใจเย็นนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ เราเป็นมือสมัครเล่นนะครับ จะให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับ ชัดแล้วครับเพื่อนๆ นี่ไงครับ ชัดแล้ว ดูครับว่า สมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ยเขาสร้างสมัยรัชกาลที่ 4 ตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์นะครับ เมื่อ 2394 นะครับ รัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์นะครับ ชื่อว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะ ขึ้นครองราชย์ ทีนี้ พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนั้นยังไม่มีดินซุ้มกอนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็คิดว่า โอ้ ผมพูดเล่นพูดหัวไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อนะครับ มีดินซุ้มกอไหมครับ เห็นไหมครับ ดูรอยยุบตัวของมวลสารเห็นไหมครับ เนี่ยเขายุบแบบลึกมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเพราะว่าพระเนี่ยสร้างมานานมากนะครับ เป็นยุคต้นเนาะ ต้องเข้าใจนะครับ เป็นยุคต้นเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ดูการยุบตัวนะครับ แต่ว่าไอ้กล้องเนี่ยก็ได้ มือคนทำคลิปเนี่ยก็ได้ ชัดไหมครับ นี่ ดูการยุบตัวนะครับ การยุบตัวของมวลสารของสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ เกศจะไม่ทะลุซุ้ม จะจรดซุ้มพอดีเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย จะมีอะไร จะทำจากปูนเปลือกหอยนะครับ ก็มีหินกรวดขาวอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีดินซุ้มกอ เพราะอะไร เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะ เขายังไม่ผสมดินซุ้มกอ ดินซุ้มกอมาผสมตอนที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ย ไปเที่ยวกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ได้ พระซุ้มกอพระนางพญามานะครับ แล้วก็เอามาบดใส่ แต่องค์ยุคต้นๆเนี่ย จริงๆแล้วไม่มีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อครับ เนื้อใช่ถูกต้องไหมครับ นี่เขาเรียกว่าเนื้อของสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามีดินสุมกอดินนางพญา มีหยกจีน นะครับ ไม่ใช่นะครับ เนี่ยดูเนื้อเขาเนี่ย เนื้อเขาเนี่ย เป็นปูนเปลือกหอยเป็นหินกรวดขาว ทำจากน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำตาลนะครับ ถึงจะยังไงก็ต้องมีความหนึบนุ่มสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมพูดตามคำบอกเล่านะครับ ของสมเด็จ ไม่ใช่สมเด็จเขาเรียกว่า พระธรรมถาวรศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จโตพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ทำมาเป็นหนังสือ เขาเรียกว่า หนังสือที่ว่า สมัยนั้นเนาะก็พูดไปก็ว่าไปอย่างเนื่องจากว่ามีสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็เกิด อหิวาตกโรคนะครับ แล้วก็ ประวัติ ความเป็นมาของสมเด็จพระระฆังก็ได้หายไปด้วยอะไรด้วยนะครับเนื่องจากมีอหิวาตกโรค แล้วก็มีสงครามโลกครั้งที่สองด้วยอะไรด้วยนะวุ่นวายมากช่วงนั้นนะ คือพูดไปพูดมาก็ หนังสือที่สร้างมาเนี่ยหายไป นะครับ ที่เคยบันทึกไว้ ความเป็นมาที่การสร้างสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหายไป ก็เลย เอางี้ดีกว่า เอา ตามคำบอกเล่าของพระธรรมถาวรนะครับศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หรือพระเถนานุกรมนะครับ เขาก็เอาตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นหนังสือ จดหมายเหตุพงศาวดารขึ้นมานะครับ เขาเอาตามนั้นนะครับเนาะเพราะว่า หนังสือสมุดที่เคยจดบันทึกไว้สมัยก่อนมันหายไปหมดแล้ว มันเกิดสงครามโลก แล้วก็เกิดอหิวาตกโรคติดต่อกันหลายปีนะครับ เขาก็เลยหายไปและหลังจากที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยได้ มรณภาพไปนะครับ เขาก็เลย หา ประวัติความเป็นมานะครับ แต่ประวัติความเป็นมาเนื่องจากมันสูญหายไปก็เลยอาศัยว่า ถามเอานะครับ ถามเอาจากพระธรรมทาวรศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จโตหลวงปู่คำบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พระเถรานุกรมที่ เก่าๆแก่ๆ ก็ ถามแล้วก็สืบประวัติแล้วก็จดไว้บันทึกเป็นจดหมายเหตุนะครับ เอามาให้พวกเราได้รับชมกันจดหมายเหตุพงศาวดารเนาะ เอามาให้พวกเราได้ศึกษาร่วมกันนะครับ สมเด็จวัดระฆัง นะครับ ยุคต้นเนี่ยตรงฐานหัวเข่ากับฐานที่สองเนี่ยจะติดกันนะครับ เนี่ยติดกันไหมล่ะ ติดกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ติดกัน นะครับฝั่งนี้ไม่ติดนะเนี่ยฝั่งนี้ไม่ติด แต่ฝั่งนี้เนี่ยติดกันนะครับ จุดสังเกตของวัดระฆังยุคต้นนะ เป็นพิมพ์ของหลวงสติการที่เขา นิยมเล่นกันนะครับเห็นไหม เกตจะไม่ทะลุสูงเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือ องค์นี้คือองค์ที่ เอามาเพื่อรับชมเนี่ยคือเป็นองค์ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ เป็นองค์ที่ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่า ทันยุค ที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้นะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เอาสมเด็จวัดระฆังยุคต้นมาให้เพื่อนรับชมกันนะครับก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ศึกษาและก็ เรียนรู้ เกี่ยวกับสมเด็จวัดระฆังยุคต้นและยุคปลายยุคกลางให้เพื่อนๆฟังนะครับเนาะยุคต้นเนี่ย เส้นซุ้มจะโยนะครับอ่ะโยไหมครับ โยเนาะ ถ้าเป็นยุคกลางก็เส้นซุ้มจะสมมาตรนะครับเป็นของหลวงวิจิตรนฤมล ก็โอเคครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ